ไม่แต่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะโดนลูกหลงนะ
เมื่อกี้พี่นัดกับใครคะ
ไม่โดนเราอยู่ในรถเราไม่โดน
เราแบบใกล้ชิดมาก
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าหนูจะไปผับอ่ะ หนูเพิ่งบอกพี่อ่ะ หนูเพิ่งบอกพี่ไม่ถึงวิ ตอนนี้พี่อยู่ไหนมาหาหนูเดี๋ยวนี้ แล้วคือคบกับหนูจะคุยกับสาวคนไหนก็ได้เหรอ ไม่ไว้หน้ากันเลยใช่ปะ
เอาแล้ว
ไม่ให้เกียรติกันเลยใช่ปะ
เอาละ เอาแล้ว
เอาแล้ว
นี่ยังเห็นหนูเป็นแฟนอยู่ปะเนี่ย
อยากเป็นขาไก่ว่ะ
โอ้โห
นี่คบกันไม่ให้เกียรติกันเหรอ
เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเรื่องไหนก่อนดีว่าตอนเนี้ย
ให้เรียกเอย่ามาหาไหมคะ
เอา
สองเรื่องผสมกันไง
อุ้ย ให้เอย่ามาหาไหมคะเอาแล้ว
กับบาโวสลับเคสกันนะ
หืมว่าไง
งั้นเราไปเติมน้ำมันก่อนถ้างั้นน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ
ว่าไง
คือจริงๆก็คือ
คุยภาษาคนไม่รู้เรื่องค่ะชอบคุยภาษาเงิน
ไม่ภาษาเงิน
หนูชอบคุยภาษาเงินโอ๊ยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เวอร์มากน้ำมันเหลือ6
ก็คือจริงๆที่น้ำมันน้อยเพราะว่าเราเผาบ้านปู่ไปแล้วเอาจริง
โอนเงินมาค่ะ โอนเงินมาพี่มาช้าจาก 20,000ลดเหลือ15,000เอามาเดี๋ยวนี้กระเป๋า 277โอนมา
อ่า กระซอง อ่า
โอนมาค่ะไหนพี่บอกพี่จะดูแลโอ๊ย
เฮ้ยป๊อปเชี่ย
เป็นไงใครบอกว่าเผารถปู่นะใครบอกว่าเผารถปู่นะ
เดี๋ยว ใคร
ใครบอกว่าเผารถปู่นะ
นี่ คุมะเองคุมะบอกเปล่าว่า น้ำมันหมดมาแล้ว
อย่าพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด
ใครบอกให้เผารถปู่วะ
ไอ้ค่ะ
กรรมใดใครก่อนะ มันก็ต้องตามนั้นแหละ
เรียกหมอกันไปยังอ่ะ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เรียกแล้ว
ใครเป็นคนขับลีอาเหรอ
ไม่ไม่โดนด้วยแต่เมื่อกี้น้ำมันมันจะหมดอ่ะมันแบบกระตุก
ลีอาค่ะ
ลีอาลีอาฆาตกรรมพี่
ไง น้ำมันมันเหลือ 5%เอง ทุบอ่ะ
ไม่ ข้าวเพิ่งกินหัวเพิ่งเคลียร์
เออแล้วนี่
เผาบ้านปู่
กินข้าวเอง
หนูเพิ่งพูดเลยว่าแบบน้ำมันหมดเพราะเราเผาบ้านปู่ไง
พวกบาปกรรม
เออแล้วหนูเพิ่งกินข้าวโอ้
ใส่ร้ายคนอื่นอะนะได้แบบนี้แหละ รับผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ซะ โอ้ยเบื่อเว้ยทำไม่เคยทำผิดแต่ก็โดนมองว่าผิดเว้ย
พูดได้พูดไปพูดได้พูดไป
ที่ปั๊มมี5ศพนะครับผมขอวอ7ด้วย เอาไปเลยเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เป็นไงอะเป็นไงอะ บาปกรรมไหมบาปกรรมไหม ใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยบาปกรรมไหมฮะ
ตายยกแก๊งตายยกแก๊ง คือเห็นแล้วว่ามันกระตุกแล้วมันแบบ มันไม่ทันแล้วจัด เอา
อุตส่าห์ว่าเห็นแล้วนะ
4 ทุ่ม อ๋อเมื่อกี้เป็น4 ทุ่ม โอ้ เออ เออ
ครับผม
หมอตู้เอทีเอ็มหมออยู่ไหนอ่ะ
กิน
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
โอเคครับ
ถอดหน้ากาก